โอเคครับทุกคนสวัสดีครับมาอยู่กับผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter ทุนห้าร้อยห้องจูเนียร์เนี่ยครับไป ไปซัดตัวเล็กก่อน ห้าตัวคุ้มไหม ห้าตัวนี้คุ้มไหม คุ้มมาหน่อยเดียว นักฆ่าซีโน่มานะครับ ไปทุกคนเรายัดนักฆ่าซีโน่กัน โหเฮียน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ยิงสิบน่ากลัวเหมือนกันนะรอครึ่งหนึ่งกันทุกคน เดินมาถึงตรงนี้แล้วยิงตรงเป้าเราแล้วยิงครับให้เขายิงกันมาก่อน <coughs> ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะจากที่ดู สวยยิงคน พอพอสวย มีมาแตกหนึ่งนะครับสวยอยู่ครับ สวยโอเค มาดีมาดีมาดี คูณสามได้อยู่น่าจะประมาณสองร้อยนะร้อยแปดสิบสองร้อยได้ครับอุ้ยมีตัวใหญ่แตกด้วย สามร้อยสวยครับโอ้โหขนาดตัวใหญ่แตกน้อยเลย ก็ยังดีอยู่ครับ มาสักเหลือสองพอ อ๋อดานเล็กเหลือหนึ่งนั่นครับไปยิงตัวเล็กได้กันหนูทุกคน โอ้งู งูแปดทีเหรอ คุ้มไหมเนี่ย เราพันสองนะเรามาพันสอง ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่อ่ะ ตัวเนี้ย ยี่สิบห้า ช้างห้าสิบคูณร้อยโอเคครับทุกคน เล่นสามครับอ่าเอาม้าไป สามสิบโอ้โหม้า ตายเพราะม้าเลยกู ตายเพราะม้าเลยกู สวยได้ตัวใหญ่ แล้วก็ยังโดยนี่โอเคสวยอยู่ถ้าอย่างเงี้ย ไม่ไปฟุกสวยได้ไง ตัวใหญ่แตกดิ ไม่แตกนะครับโอ้โหน่าจะร้อยยี่สิบ ไปครับอีกสักนิดนึงครับทุกคนอีกสักนิดนึง ถ้ามันเริ่มไม่ได้แล้วก็พอครับ สวยอยู่ สวยอยู่ เชี่ยโดนตัวใหญ่เอาไปแดกหมดเลย โอ้โหเป็นเรื่องเลย โหเกือบไม่ได้ถามจริง โอเคทุกคน โหแย่เลย แย่จริงทุกคนเริ่มลงเลย เอาถึงพันแล้วพอครับ โอเคพอทุกคน วันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าทุกคนทุนห้าร้อยบวกห้าร้อยก็พอแล้วครับมันแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ